ขอกราบเรียนพระคุณเจ้า ก็เกี่ยวกับ การ สอนนี่แหละครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้การสอน ของเรา มุ่งไปในทาง จูงใจเด็กให้อยากที่จะเรียน อยากที่จะศึกษา แต่เหตุไฉนล่ะครับ ที่ การ เรียนการสอนสมัยก่อน สอนกันโดย ใช้ไม้เรียวจึงได้ผลมากกว่าการสอนโดยใช้แรงจูงใจให้เด็กอยากที่จะเรียน ซึ่งถ้าว่ากันที่จริงแล้ว การที่เด็กอยากจะเรียนนั้น มันก็ทำให้การจำและความเข้าใจ ของเด็ก ได้ดี เท่านี้นะครับ
ข้อนี้มันขึ้นอยู่กับการทำผิดทำถูก อยู่มากกว่า การใช้ไม้เรียวถ้าใช้ถูกก็มีผล ตามแบบ การใช้การจูงใจไปเล่าประโลมนี่ถ้าใช้ถูกมันก็จะต้องได้ผลตามแบบของมัน นี่กลัวว่าไอ้การใช้ชนิดประเล่าประโลมชักจูงนี่มันจะเป็นเรื่องงมงายโดยไม่รู้สึก มันไปสร้างนิสัยโลเลขึ้นให้กับเด็ก เพราะว่ามันมีแต่ความประเล่าประโลม ต้องต้อง ต้อง อย่างอย่างท่านเด็กๆจะต้องให้คลอดนตรีไปกับการเรียนกขกกา มันก็สร้างนิสัยที่โลเล ตามใจตัวมากขึ้นพอมันโตขึ้นมามันก็อยากจะเอาอย่างนั้นเรื่อยไป มันเสียนิสัย เขาคงทำไอ้เรื่องที่เป็นการบังคับกิเลสไม่ได้ ใช้ไม้เรียวนี่ มันก็ไม่ได้ใช้อย่าง ผิดๆอย่างโมโหโทโสอย่าง ใช้อย่างสติปัญญา สติสัมปชัญญะ เมื่อควรจะใช้ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ไปแก่ทุกคนหรือว่าตลอดทุกเวลา คนบางคนไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้เรียวก็มี ก็เรียกว่าเป็นเครื่องกลั่นกรอง ที่เด็กสมัยหนึ่ง มันก็ไม่มีปัญหามากอย่างเด็กสมัยนี้เพราะมันมาตามธรรมดาสามัญการใช้ไม้เรียวก็มีน้อย และการเป็นอยู่กันอย่างเพื่อนเป็นเพื่อนตายนะมันมีมากกว่าเคารพนับถือกันมากกว่า แล้วไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ไม่มีใครที่ดีกว่าครูบาอาจารย์ของเรา การสอนการเรียนจึงได้ผล เดี๋ยวนี้ไม่มีความรู้สึกชนิดนั้นนะ ครูบาอาจารย์คืออะไร แม้แต่พ่อแม่คืออะไรมันก็ไม่เคยจะรู้นะ มันรู้แต่ว่าคือคนที่จะต้องเอาเอาเอาออกมาใจเขา ครูบาอาจารย์ก็ดีบิดามารดาก็ดีคือผู้ที่จะต้องเอาออกมาใจเขา มันจึงให้ผลมาในทาง ที่มันมันมันผิดกันนะ จะเรียกว่าตรงกันข้ามก็ได้ คือเขาจะเอาแต่ใจเขา พอไม่ได้ก็ร้องไห้ ถ้าบังคับกันอีกก็หนีไปเลยเป็นอย่างนี้ ก็จะต้องยกให้เป็นเรื่องของ ของโลก ที่เขาพูดกันดังแบบโบราณเขาพูดว่ามันเป็นกรรมของสัตว์ เป็นกรรมของสัตว์ คือสัตว์สัตว์สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องได้รับผลอย่างนี้เป็นกรรมของสัตว์อย่างนี้ ที่มนุษย์จะต้องไปกันในรูปนี้ เรียกว่าเมา เมา อิสรภาพเมาเสรีภาพเมาประชาธิปไตย ไม่รู้สึกว่าภูตผีปีศาจมันจะสวมโอกาสช่องนั้นนะเข้ามา สิงทับมนุษย์ ให้อยู่เหนือความถูกต้อง ความรู้จักผิดชอบชั่วดี อย่างนี้มากกว่า การการพูดไปโดยเด็ดขาด ก็ไม่ถูกนะ ว่าจะใช้ไม้เรียวโดยส่วนเดียวก็ไม่ถูก ไม่ใช่ไม้เรียวโดยส่วนเดียวก็ไม่ถูก นั้นความถูกมันก็ควรจะมีทั้งสองสองอย่างตามโอกาสนะ ถ้าไม่ใช่ไม้เรียวหวดจริงๆก็ต้องใช้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมีผลเหมือนกัน เพราะจิตของมนุษย์นี่เราสังเกตดูก็รู้ได้ แต่เราไม่ต้องสังเกตนะ ผู้รู้ทั้งหลายเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านท่านก็ได้ตรัสไว้กล่าวไว้ ว่าการขูดเกลาแก้ไขตกแต่งนี่ คือการสั่งสอนนั่นแหละมันต้องใช้ทั้งสองอย่าง ก็จะยกย่องก็ยกย่องก็จะข่มขีก็ข่มขี ในประเภทข่มขีคือการลงโทษฝ่ายที่มันลงโทษ ในการยกย่องคือฝ่ายปลอบประเล้าประโลมต้องใช้ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวนี้จะไปเลิก การข่มขีหรือลงโทษ จะจะใช้วิธีไปเล่าประโลม เป็นความเพ้อฝันแต่เขาคิดว่าเป็นความถูกต้อง ก็ตามใจเราพูดกัน ไม่ได้เพราะว่าคือเราจะไม่ไม่มีอำนาจบังคับใครนะก็ต้องปล่อยลองดู มันควรจะใช้การลงโทษ ในเมื่อควรจะลงโทษ ใช้การประเล้าประโลมในเมื่อควรจะประเล้าประโลม มันจึงจะ เป็นสิ่งที่ตรงตามธรรมชาติ เมื่อเขาจะต้อง ต้องตัด แต่งนี่ก็ต้องตัดมันปลูกต้นไม้บางทีก็ต้องตัดออก ไม่ใช่จะจะรดน้ำพรวนดินไปเรื่อยบางเวลามันต้องตัดออกตัดกิ่งออกตัดอะไรออก นี่เรียกว่ามันไปพร้อมกันทั้ง ฝ่ายที่ข่มขีและฝ่ายที่ประเล่าประโลม นี่ข้อเท็จจริงเดี๋ยวนี้ก็พอจะพูดได้โดยไม่ต้องกลัวใครโกรธ ว่ามันไม่ใช่สติปัญญาความรู้สึกคิดนึกของคนไทยที่ มีวัฒนธรรมอย่างแบบตะวันออก มันไปยอมรับวัฒนธรรมของฝรั่งมา มันจึงได้เลิก ระบบลงโทษ ไปเห่อตามเขา ทั้งที่เรายังไม่เหมาะ ที่จะใช้วิธีนั้น ที่นี่ฝรั่งเองก็ด้วย มันมันวิเศษอะไร ที่มันมันเลิกไอ้ระบบลงโทษไอ้ฝรั่งเองมันเป็นเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ยิ่งจะเละเทะมากกว่า งั้นตะวันออกกับตะวันตกมันกำลังยังไงกันอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ฝรั่งที่มันฉลาดมันก็เริ่มพูดกันมากขึ้นแล้วว่าตะวันตกผิดนะ จะต้องหันมาแบบตะวันออกมามาตาม แบบตะวันออกบ้างนี่มันก็เริ่มมีกันมากแล้ว แต่ฝ่ายตะวันออกเรายังหลับหูหลับตาตามคนตะวันตกโดยไม่เฉลียวใจ ถ้าพูดอย่างพระพุทธเจ้าก็คือใช้ทั้งสองอย่าง ไม้เรียวก็ใช้ คำ ชักจูงเกลี้ยกล่อมก็ใช้ ให้ถูกกาลเทศะ อ้าวหมดเวลาแล้ว